เอาละครับทุกคนตอน3 teaser มาแล้วครับ เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ไปดูละครมาเหรอ
ตั้งแต่กูเลิกเรียนละครอ่ะ กูไม่มีอะไรจะคุยกับเขาอ่ะ
ถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอะถูกปะล่ะ กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้ววะ
สะดวกให้จีไหมครับ
เริ่มห่างกันแล้วเหรอ
ปล่อยใจ ไปกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทั้งเขา แล้วก็เรา
โอ้ คือทำไมดนตรีมันดราม่าขนาดนี้ <laughs> นะฮะ เราจะเห็นโอเอ๋วนะครับ หัวสีแดงแล้วนะครับ อย่างที่เห็นในตัวอย่างเนาะ ก็ดูแล้วเนี่ยยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเราเช่นเคย แล้วก็เดาไม่ได้ด้วยเช่นเคยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รู้แค่ว่า2คนนี้จะห่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อย่างที่เห็นคือ เดี๋ยวจะต้องมีแบบมือที่3หรืออะไรเงี้ยเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ลองไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนระหว่างเต๋และโอเอ๋วที่ดูแล้วก็จะเริ่มยากขึ้นยากขึ้น มากไปทุกทีนะครับ สำหรับทีมที่กำลังเอาใจช่วยอยู่ก็เริ่มกลืนน้ำลายนะฮะ เพราะว่า <laughs> ของจริงคือกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วนะณจุดนี้นะครับ ก็อ่ะคงไม่พูดอะไรมากกว่าเดี๋ยวไปดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าตอนที่3เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เรียกได้ว่าเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าเราได้ดูตอนที่3เนี่ยนะ ก็ จากตอนแรกเนาะเป็นตอนที่แบบเห็น feeling ที่ deeply ลงไปของโอเอ๋วใช่ไหมตอนที่2มาที่เต๋บ้างนะครับ ตอนที่3เนี่ย น่าคิดเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง อาจจะเป็นมุมมองจากฝั่งมือที่3ก็ได้ที่จะมาแยกทาง2คนนี้ค่อยๆโคจรออกจากกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากปั่นมากกว่านี้ละนะฮะ โอเค ไปรอดูพร้อมกันนะครับ ก็ใครที่อยากจะรอผมรีวิวนะครับ หรือว่าวิเคราะห์เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับ หลังจากที่ดูจบนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ